หมดหมดครบ
และ อันนั้น
เหยียบน้ำบ่
อืม และ
เออต่อเหยียบน้ำสงสัย
อันนั้นอื มลูกเฮาสิคือเป็นจังซี่วะ
เอ้า
หมดครบนะมา
เป็นหยังอีกเครื่องอะนะ
เจ็บตัวนี้อีกแล้ว
อ่าต่อ
เป็นยังอีกบัด
จักเป็นหยังแล้ว
หมดครบ
โหตีนนะบอลนะเหยียบไพ่ตะกี้ฮะ
โอ้
แม่นอันนี้มันสิ
ตีนเหยียบไพ่ตะกี้เดี๋ยวมันโฟงขึ้นอีกเนาะ
โผงขึ้นอีก
โอ้ยโพงขึ้นอีกคือเก่านะ
เออ
บ่มีเกิบใส่บ่เกิบอีหลาน้อยบ่มีบ่
มี
คือบ่ใส่เกิบในหลาน้อย
โอ้มาไป
สิสิช่วยเหรอ
อืม
ยืนเกลือผิดอยู่
เกือบ เกือบอยู่เฮือนเด้อเกือบนะ
จะอากาศ
เออ
ว่าจักน้อยเทื่อใส่เทื่อบ่อะไรจักน้อย
นั่นเด้อก่อนเด้อ
เนาะ
เอ้าเอ้าไอ้มันเกิงเศษมุนแล้ว
โอ้มันลูกขี้หมูมาทาขี้หมามาลวด
ฟะ
โอ้
เสียง
อืมเพียเพียเพียใส่
เศร้า
โคตรดีมันเกิง
อมขี้โมมันทาอมขี้มามาลวด สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะ อ้ายมื้อนี้ก็มาอยู่ที่เมืองชนพี่น้องเนาะ หรือว่ามาเฮือนของน้องลอยอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะน้องลอยไอเกิ้ง อ่ามาเห็นแล้วก็เป็นจะได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหดหู่น่าสงสารอยู่พี่น้อง เป็นได้ได้เสาได้หยังมาแล้วบัด เรื่องที่ดินที่ดอนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคือได้ยินข่าว ว่ามีปัญหาทางเรื่องที่ดินอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นในคลิปทีมงานว่าซั่น แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เรื่องราวนี่ มันเป็นจั่งใดพี่น้องเฮาก็บ่ได้มา สองสาม มื้อแล้วพี่น้องเนาะ อ่า สองสาม มื้อแล้วบ่ได้ขึ้นมานำทีมงานเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ก็ขึ้นมาอัปเดตก็ สิมา โอ้พุ่นพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานก็สัมภาษณ์อยู่พี่น้องเนาะ
ต้องยิกน้ำเจ้าเห็นแล้ว
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งสาวเฮือนสาวซ่านนำกันพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องเอ้ย อ้าวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่ายมาที่เฮือนซานของน้องลอย กับไอ้เกิ้งพี่น้องเอ้ย โอ้เสากับผู้ปอกเรียบร้อยทางทีมงานสัมภาษณ์อยู่ โอ้เสาเฮือนเพิ่น ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเนาะใหญ่เติบเด้นี่เป็นเสาไม้จิก อืม
เนาะเป็นมาเจ้าของที่มามื่อเนาะ
พี่น้องเอ้ยผู้
พอเพจขึ้นไปน้ำบาวคำไพ่ด้วยพอเพจเนี่ย
โอ้ยให้นั่งน้ำแน่
เนาะโอ้ให้นั่งนี่
สบายดีสบายดีเอ้า
ไปไป
เอาคุยกันไปฮอดใจละถามต่อเบาลิ โอ้ โอ้แล้วหินก็เป็นนี่
พี่น้อยเนาะพอน้องแพทย์
ไปปลุกน้ำแล้วบ่ายมันเกิงเจ้าก็จะหินด้วยได้
เมาบ่
แต่เมาไว้ตองจิกเด้
เจ้า สูบชาบ่
สูบยาได้บ่สูบชาแต่เกิดเป็นคนบ่ได้สูบชา
เออ
อย่าเชื่อว่า <laughs> สูบชาสูบชาสูบยาสูบ
ยันว่าดอกหำกอกยาคักแท้ทีเดียว
ชำนี่จักล้านหมูชำนี่มันเกิน
สองล้าน
สองล้านบ่
โดย
อืม
อืมข้อยคิดว่าสามล้านโมเมนต์เนาะ
เฮาเว้าเฮาบ่เคยขายหมูนะเว้าไปเลย
จับไปขายลองเบิ่งบ่
บอกไปเลย
ๆโดย
โอ้
หมู่ไผเกิ่งหมู่เจ้าบ่
หมูอาย
อ๋อ
นี่ล่ะเกิ่ง ก็คิดว่า มื้อนี้เราปอกเสาผู้เดียวหั่นจนแล้วปอน้องแพท
โหดอหลี
เนาะ
แม่น
กองมันใหญ่น่ะไว้เฮ็ดพื้นได้เด้ใน
อ๋อ
ปกตินี่ห่วยแต่ว่าต้นหาเชนชาวบ้านเฮานี่เขาปลูกให้เลย
กาบไม้นี่ อืม
บ้านเฮา
อยู่ดีก็เฮ็ดเป็นเหลี่ยมให้ไม้น้อยซำนี้
บ้านบ้านชื่อชาวนี่บ่แม่นเจ้าของที่ดินบ่เป็นเจ้าชื่อนำ
เจ้าของเจ้าดินนั่นแหละ
อ๋อตอนแจ้เช้าไม้ได้เราบ่ได้เว้านั่นได้บ่ใช่
อืม
บ่
เออหากตั้งนำไปถามเราไหม
โดย
อื
อืม
ม
บัดนี้ล่ะมีปัญหาทางด้านที่ดิน
โดย
โอ
เพิ่นแบบว่าเพิ่นให้ซื้อก่อนคันสิปลูกแบบถาวรหั้นนะเพิ่น
้
นั่นน่ะพ่อน้องแพทย์เอ้ย
โอ้
อึ้งเลยบ่พ่อน้องแพทย์
อึ้งเลย
เป็นได้ตีน
ตีนนี้ อ่า
เตหยัง
ไถ
เจ้ไทยเผา
<laughs>
เผาอย่างประธานนายมันเกิง
เราให้เมียจักเตไถอ้างเมีย
แม่น นั่นว่ะเก่งจังเลยเมียนี่ว่ะ
เตใส่จนง่ายพอกเนาะ
เออ
โอ้ตอนนี้โอเค
<laughs>
เทใส่ใส่เมีย
ไอ้บุญเกื้งไทยรถไถเป็นบ่
เดี๋ยว
เป็นหันมี
บ่มีรถไถคือเนาะแต่ก่อนเคยไถเนาะ
ไทยอยู่ไทยนำอา
เป็นได้จังว่าถ้าเอาของอ้ายเดี๋ยวนี้นะบ่
แม่น
โอ
แบบเพื่อ
แต่เดิน
้
อ้ายได้ไปฮอดเดือนสิบบาทนี่เข้าบัดจนออกห่วงในบางเจ้า
<laughs>
เลยบ่ได้เฮ็ดนะ
โอ้เนาะ
โดย
ลำบากอีหลี
ลำบากอหลีไอ้มันเกิ่ง
ลำบาก ก่อนว่าสินั่นเนี่ยมื้อนี้เข้าพรรษามื้อนี้เนาะให้ลาวเพิ่นบ่มา
เจ้าบ่ได้เข้าพรรษาบ่
เขา
คือว่าบ้านนี่คือว่าสิเข้าพรรษา
เข้าแล้ว
เข้าได้
อือเข้าแต่คืนนี้พุ
เออฉันพอดอกเขาที่คืนนี่บ่
เข้ามื้อแลงแล้วว่า
เข้าแต่ละบ้านบ่ได้เข้าพร้อมกันเด้เนาะ
เข้าไป
บ้านเฮามื้ออื่นพอแพได้เพิ่นประกาศได้เด้อนำอันนั้น
อืม มื้ออื่นบ่
นี่
เออ
เพิ่นประกาศนำอันโทรโข่งเมื่อเช้านี้เด้
ลูกเต้าข่อยแล้วลง
วัดลงว่า
ลงวัดลงวากับแม่แม่แล้วทำลูกเจ้าผู้ใหญ่เด้
ใหญ่เลยบ่
มันเพ่งอยู่นะ
ผู้ชายเด้
นั่งสิเป็นรองกันเจ้า
เป็นกระเบาลีเนาะ
แม่น ข่อยสิจับจับมันรับเมื่อไว้เป็นลูกไผ่ข่อยก็สิเลี้ยงเอา
ก็เอาโลดแล้ว
<laughs>
จากล้านอ้ายมันเกิด
ก็บ่ฮอดดอก
ชำล้านหนึ่งนี่บ่ชำแม่นี่บ่
เออ เออชำนั้นแหละ
โอ้
เออ
เออเบาลี่ได้แต่งถึงกะลี
โคตรเอาดีบ่ดี
เนาะ
เกลือเกลืออิ่มอยู่บ่หมาเจ้านี่มันเกิงนี่
อ๋
เกลืออยู่เมื่อคืน
โอ้มันหันอะไรแต่ขาดอยู่เฮามานี่
อ
แม่
ตะกี้จ่อยกว่านี้เนาะ
ย่างก็อยากล้มตอนน่ะ
จำบ่เท่าจนท้อนบาด
ใช้แต่ตัวหนึ่งน่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สูบยา
สำหรับตอน
พอเสือกก็งามอีก
อ๋อเสืองามแท้เกิง
ก็แต่ข่อยชื่อให้เทือบจักชบใส่เลยไปจัก
ฉบเสียเลย
มัก
บ่ได้ซักบ่ซะ
บ่
จักมือ
มักในตัวนี้นะ
จักมือแล้วบ่ได้อาบน้ำถามเพิ่นดู
จักมือแล้วบ่ได้อาบน้ำ
อาบก็อาบอยู่อาบแต่ละมื้อ
อาบผักนุ่งตัวเก่า
นุ่งตัวเก่า
โอ
เอ้าสร้างว่า
้อาบแต่ละมื้อเราอะ
ถือว่าประหยัดเสื้อเนาะ
ประหยัดเสื้อ
มึงก็เก่าไว้ได้ซักน้ำได้บัดนี้เด้อ
โดยโดย
ชัก
มึงเก่าไว้เด้อ
ชักดูบัดตกสีนะ
อ่านรถนายไอ้มึงเกิงไปแล้วผม
แม่น เออ
รถน่าจะบ่อยบ่คือ
บ่
ยันว่าสีเขียวๆยันว่านายจะมีรถเขียว
บ่บ่มี
เออเนาะ เศร้า มาฮอดเรียบร้อยแต่ เรื่องที่ดินนี่เฮ็ดจะได้ฉบับนี้สิได้ซื้อที่ดินก่อนบ่
ซื้อก่อน เขาเข้าไปถามเลยเด้
เท่าไรล่ะเพิ่นเว้า เท่าไรเพิ่นเว้า
ห้าหมื่น
ปาดโต แพงเติบเด้นี่กว้างบ่ห้าหมื่นน่ะ
จักกว้างจักบ่กว้างแล้วเบิ่งเขาแทกมืออื่นหั่นแหละ
เออ
มื้ออื่นบ่แทกดินนะ
มื้ออื่นต้องมาแต่เช้าของเรานี่
แม่น
อ๋อโต
มาเบิ่งเขาแทกที่ดิน ต้องมา เช้าก่อนบ่าวจ้อยให้ได้
มื้ออื่นนี่แทกที่ดินห้าหมื่น
เข้าประเทศแล้วคำบาลาวประมาณ
คนบ่ได้มีเงินเท่าเนาะ
แม่น คิด
<laughs> หัวไอ้กึ่ง
โอ้ยเกิง
เพราะแบบว่าเงินเงินที่ว่าสิไว้เฮ็ดเฮือนล่ะเลยมาซื้อที่ดินก่อนบัดนี้เนาะ
สิแม่นเขาก็บ่ฮู้คือกันแล้วไปถามเขาแล้วแล้ว
เออ
คะแนนนั่งล่ะระวังปลาข้อผู้โลกมายามกล้องข่อยได้
<laughs> หัว อารมณ์ดีไอ้เกิง
จักอยู่ว่าปลาคอน่ะ
รู้จักอยู่ปลาคอใหญ่
อืมปลาคอใหญ่บ่แม่นปลาคอน้อยจักดีเนาะ
แม่น
อ๋อโต
จักหน่อยอันบ่าวเวียงชัยจับไปต้มมันแล้วได้อเนาะ
เนาะ เรื่องลอยให้เนาะ
<laughs> อ่าตึ๊ดๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางด้านอ้ายบุญเกิ่ง ส่งก็ส่งไม้ได้อเนาะแม่นบ่
แม่น
ส่งไม่
ส่งไหม
ส่งไม้เสื้อไม้
เบิ่งดู เบ็ดเตล็ด
โอ้ตัดหุ่นเล็บอีกบ่
อืม
บ่
แต่งตัวล่อไปยังน่ะ
จักยังถูกเสียนอีสังเลย
เออ
เสียนเจ้าถางไม้นี่แหล้วเสียนไม้เจ้าถางนี่
เฉียนเฉา
แม่นเสียนเสา
โดนแล้ว ไอ้บุญเกิ่ง
โดนแล้ว เจ็บหนัก โดนเสียนทาง
กินข้าวหรือกับยังไงบุญเกิ่งเลย
ใกล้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 
เพิ่นเพิ่นเอาเสามาส่งแต่เพิ่นห้านให้ได้บ่ตัวนี้คือว่าเจ้าห้านนี่
หานเอง
ห้านเองเจ้า
โดย
อ๋อ
อืม
กินไก่
โดย
กินไก่บ่บอสชื่อมาให้มื้อนั้นบ่
แม่น
ใช้ว่าสิไปเลี้ยง
ให้บ่
เลี้ยงตัวเองเนาะ
เรื่องเอาเรื่องไว้ในท้อง
เลี้ยงใส่หม้อ
เลี้ยงไว้ในท้องโอ้
เรื่องไว้ในท้อง
เลี้ยงน้องดอย เอาบอสชื่อมาให้เลี้ยงน้องดอยนะ
เออ เออต่อ
บ่หมดมันเลยมาบ่มันนี่
มา
เพิ่นคาฝนตกบ่จักเนาะหรือเพิ่นลงวัด
แตน แล่นตามมาฮอดเซโนล่ะ
โอ้วานเพิ่นได้เป็นตื้อเลย
เพิ่นฮอดเซโน
มาผู้เดียวซำวานนี่เนาะ
อืม
แม่น
มากับบ่าวลาวสองคนบ่วาน
สาม
กับไผแน่น่ะ
เมียเราดิ
เออเมียบ่าวลาว
เออ
แม่น
เพิ่นบ่ได้ชวนมาจ้อยเนาะ
สิแม่นบ่บ่ฮู้คือกันตอนนี้ก็ได้
เออ
อืม
อือ
อ๋อไอ้เกิง
หญ้าแล้วบ่มีหมดขึ้น
ยัง
ยังขึ้นคือเก่า
ยังขึ้นคือเก่า
ใช้ว่าชื่อสอมาขีดแล้ว
ขีดมาแล้ว
ขึ้นคือเก่า
ขึ้นคือเก่า
อ้าวมุดอีหยังอะน่ะมุดดิน
หมดงาม
มุดงาม
หมดดินก็แม่นมันอยู่ในดิน
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ไอ้เกิง เออ มันขึ้นไปเนาะ
โดย
ไปใช้อีกบ้านนี่ ฮะ
โอ้พาย
แล้วเก็บเฮ็ดบ่จ๊ะ
พายกระถางอีก
ไปหาเฮ็ดบ่
กระถางน้อย
ไปอยู่บ่หาเฮ็ดไหนเกิน
จักจะไปหาทางใด
บ่
เคยหาอยู่บ่
ไปหาเฮ็ดบ่มีมาสบายดีปะดุงก่อนไว้
บ่
เออมีแต่เอื้อยเจ้าเนาะเราไปหาละหมานได้เอื้อยเจ้า
ลงมา ลงมา
โดย
อืม
เจ้าเราไปอยู่บ่บัดนี้
บ่จื้อได้นี่
แสงไว้ล่ะ
มาพี่ เราจะไปใช่
เออ เราจะไปเฮือนไม่ใหญ่
อ๋อมาก่อนมาสบายดีปะดุงก่อนไว้
อืม
มันสบายดีไว้ก่อนเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหนไว้ไว้เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้
โอ้
ไว้
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
ลงไว้ลงไว้บ่จะบอก
แมน
โอ้
มาไว้ไว้ลูกไป ไว้ ในนายเจอขนมเราตะอ้อนเนี่ย
ใช้ขนมนะเอาให้ได้
หายแล้ว
เอ
วันไหนเยอะยังไง
อ
กินบ่ไหวตามเบิ่ง
กินมาไวเลยเริ่มอิ่มเลย
มามา
เอ๊ะ
สำบายดีแน่หลาน้อย
มาสบายดีปะดุงก่อน
สบายสบายดีเออสบาย
สบายด
โอ้ย
ดีสบายดีมั้ยนี่เหรออันนั้นสบายดีติ
ีเออ
สบายดีป้าลุง
สบายดี
เจ้าเจ้าจะไปหาหยังอ่ะนะ
สบายดี
หายยังล่ะ
ไปส่งกับอันกระทั่งว่าซะ
อ๋อไปช่วงกระทังบ่
เออ
โดยว่าสิ
โดยบอกก่อน
โดย
เออไปบัดนี้ไป
เออ
ได้ย้อนได้หัวเนาะ
ไป
ได้ยอดนะ
ปะปะเด้อ
เรืออะไรก็ไอ้ไก่
ฮะ
กูจี้
หมด
และ
กูจะดังปะ
หมดครบ
อันไหน
ต่อหน่อยไปไหน
เหยียบน้ำบ่
อืม
เอ
และ
อต่อเหยียบน้ำสงสัย
อันไหนอื มลูกเฮาสิเป็นจังซี่วะ
เอ้า
หมดครบนะมา
เป็นหยังอีกเครื่องอะนะ
เจ็บตัวนี้อีกแล้ว
อ่าต่อ
เป็นยังอีกบัด
จักเป็นหยังแล้ว
หมดครบ
โหตีนนะบอลนะเหยียบไพ่ตะกี้ฮะ
โอ้
แม่นอันนี้มันสิ
ตีนเหยียบไพ่ตะกี้เดี๋ยวมันโฟงขึ้นอีกเนาะ
โผงขึ้นอีก
โอ้ยโพงขึ้นอีกคือเก่านะ
เออ
บ่มีเกิบใส่บ่เกิบอีหลาน้อยบ่มีบ่
มี
คือบ่ใส่เกิบในหลาน้อย
โอ้มาเพิ่นก็
สิ
อืม
สิช่วยเหรอ
ยืนเกลือเปียกอยู่
เกือบ
ต้นซอยห้ากาการ
เกือบอยู่เทินเดี๋ยวเกือบละ
เออ
จะอากาศ
จูดี้
เด็กน้อยเทื่อใส่เทื่อบ่อะไรเด็กน้อย
นั่นเด้อก่อนเด้อ
เนาะ
เอ้าเอ้าไอ้มันเกิงเศษมุนแล้ว
โอ้มันลูกขี้หมูมาทาขี้หมามาลวด
ฟะ
โอ้
เฟีย
อืมเพียเพียเพียใส่
เศร้า
โคตรดีมันก็
อมขี้มูมาทาอมขี้มามาลวด
เปลี่ยนเอาก็
คาถา ของเบาหลีเด้
มีกระถาเนาะไอ้บุญเกิงเนาะ
มี
บ่ธรรมดาเด้อนี่
หนึ่งติวะละ สมพอดอกจังมันจะเป็นไข่ๆเมื่อคืนนี้นะ
อยากเป็นไข้
โดย
อ๋อ
บ่สักยาใส่น้ำนะ
เป็นอย่างอื่นบ่เป็นอยากเป็นไข้ไม่มันเกิน
ไปเด้อไปช่วยเด้อ
เอากระถางไปส่งเพิ่นแน่น้อง
แต่กูซักเด้อไปเด้อไปเด้อ
เออเอากระถางไปส่งเพิ่น
น้อง เนาะ
แม่น
เพิ่นแบ่งหน่อไม้ให้บ่ไอ้มันเกิน
เออ
โดย
อืม
เฮ็ดบ่ออกบ่ไอ้มันเกิงแถวนี้
อ๋อเขาหาได้เขาหาบ่ได้บื้นทาเบิ่งบื้น้
โอ
ถ้าเบิ่งมื้ออื่น
หาไว้ให้หน่อยเด้อ
โดย โดย
มื้อนั้นคือว่าเอื้อยเจ้าบ่เหมือนกูนะเราหามีมามันจะดอกงามๆเฮ็ดดิน
โดย
เห็ดรวมเนาะ
เฮ็ดกระปังนางแล
ฮะ
เฮ็ดกระปังนางแล
เฮ็ดหน้ามุมหน้าเมา
เออ
เฮ็ดกระปังนางแล
โดย
สร้างว่าแท้
บ้านเราก็เอิ้นเฮ็ดน่ะเด้เนาะ
อะเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าเด้บ้านเราเฮ็ดนาแด่
นั่นแหละ
ตัวมันแดะเด้ตัวดอกมันมุนๆดอกมองๆ
เออ
สี
นั่นแหละ
เฮ็ดทานได้น่ะ
แดงเฮ็ด สีแดงก็เฮ็ดน้ำหมากอ่า <laughs>
แม่นบ่ไอ้เกิง
แม่น
อืม
เจ้าก็กินคือกันเนาะเฮ็ดแบบนั้น
กินไปเอาน้ำก่อนเด้อหิวน้ำเลย
อ๋อ
เอ้าคุณพี่น้องเอ้ย
หลังนี่กินกล้วย
ไอ้เกิ่งลงมาเลยอยู่น้ำเมายาเราอะฮ่าตัว
สูบยากินอีหลี
ฮะสูบยาเก่ง
แม่น
รถพ่อแน่มึงเกิงเลยเจ้าบ่ย้านบ่เป็นโรคปอด
บ่ย้านบ่ไอ้เกิ่ง
ย่านคือกันแล้วไฟสิบ่ย่าน
ฮะ
อ้าวคือสูบเก่งแท้ซะ
ย้านหวะ ย้านว่าย้าน
สูบยาก็ว่าเก่งบ่เด่น
<laughs> คือสูบดุแท้หั่นนะ
มาเอาไม้อันข่อยมาให้ห้องข่อยให้พ่อเพชรโอลมไป
เอ้ยโดย
ตัวนี้บ่
แม่น
ยากับผู้
พี่น้อง
คือใหญ่แท้นะเจ้าเฮ็ดอะไรเจ้าบ่ได้ซอยบ่
ซอย
เฮ็ดอะไรซะ
ซอยแล้วก็ห้ำ
โอ
เชยแล้วก็หำ
้
โดย
แม้ว่า
อ๋อ
เขาซอยแล้วเด้นี่
ซื้อบ่หรือเฮ็ดเอง
ซื้อ
ปลูกเองบ่ได้บ่
ได้
เคยปลูกอยู่บ่
บ่เคย
อ้าวจะว่าได้ซะ
เอาก็ได้เขาปลูก
โอ้ยไอ้เกิ่ง
มันแม่นเขาปลูก
เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแล้วปลูกเนาะ
โดย
เจ้าบ่ปลูกเนาะ
ถือว่าไอ้บุญเกิงเป็นคนมีความพยายามได้
พยายาม
แม่นมีมีแผนการแบบว่าเอ้าถามอีหลีมีแผนการอยากเอาลูกคนที่สามอยู่บ่
บ่
หรือพอแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้ย
เอ้าบ่แม่นบ่หาเอานำผู้ชายก่อน
บ่แล้ว
พยายามได้นะมาถามเรื่องลูกพยายามจัดนี่บ่
<laughs> เออ
<laughs> บ่หรอก
บ่พยายามแล้วเรื่องน่ะมันปกติอยู่แล้วคันเรื่องผัวเมียเนาะบ่บ่บ่จำเป็นต้องพยายาม
แต่เศร้าแล้วนี่นะ
เช้าแล้วบ่
โดย
บ่ลาวให้บ่
บ่แม่นให้เฮาเศร้าเอง
โอ้
เช้าแล้วขนาดแต่ก่อยก็ยังเช้าแต่ก่อยก็ยังน้อยอยู่ก็ยังเช้าแล้ว
เศร้าแล้วได้ยาแล้วเอาลูกพอแล้ว
พอแล้ว
แม่นไอ้เกิ่ง
เฮาบ่มี
ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ
ให้เอาเว้าง่ายๆยังอันนั้นก็ให้คุมกำเนิดไว้เด้อ
โดย
อย่างใกล้กันแน่ก็
เฮาบ่มีเงินบ่มีคำบ่มีหยัง
แบบกินยาบ่หรือว่าซักยาหรือว่าฝังเข็ม
โอ้
พังเข็มเอา
ฝังเข็มเอา
โดย
จักปีแหละจักเดือน
พังเข็มนะ
แม่น
สามปี
สามปี
โดย
โอ
เออ
บ่อยาก้ได้นั่นก็พังต่ออีก
โอ้เท่าใดล่ะแพงบ่บัดนี้
จังหวะ
พาไปแล้ว
ไปแล้ว
แพงบ่ค่าพัง
จักเท่าไรแล้วยังบ่ฮู้
เอ้า
ยังบ่ฮู้นำแพทย์นำหมอเขา
บัดเจ้าพาไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อวานนี่อันเมื่อซืนนี่เด้เข้าไป ก็ว่าอยากพังเข็ม
แล้วเพิ่นทันได้เอาเงินบ่
ยังว่าอยากพังเข็มพังเข็มแล้วว่าเผาก้อนให้ อันนั้นก้อนออกอัน ประจำเดือนก่อน
โอ
เว้าขอ้ เว้าขอโทษนำ
โดยโดยโดย
แบบ ต้อง ฝังเข็มไว้เนาะ
โดย
แม่น
นี่ล่ะการคุมที่ดีพี่น้องเนาะคุมคุมแบบว่าบ่แม่นดอกว่า บ่อยากให้เอาเนาะ
แม่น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 
พ่อแพทย์ แบบว่าให้เราใหญ่ก่อนให้ลูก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 ใหญ่ก่อน
บ่สายเด้ไอ้เกิ่งเอ้ย ลูกเต้าใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วเจ้าจั่งเอาอีกก็ได้สามปีสี่ปีเอาก็ได้เดะ
บ่แล้วอย่าแล้ว
อย่าเลยเนาะ
อย่าเลย
ลูกสาวทั้งสองคนก็พอแล้ว
ทั้งสองคนพอ
โอเคแล้ว
จำสิเอาขดอง
เฮาบ่กุมเขา อันหนึ่งบ่กุมเขาอันสองเฮาบ่มีเงินบ่มีคำบ่มีหยัง
โอ
งัวควายก็บ่มี
้
เป็ดไก่ก็บ่มี
เลี้ยงดูปูจี้เนาะ
แม่น
ถือว่าเป็นความคิดที่ดี
เออ เป็นความคิดที่ดีได้ไอ้เกิ่ง
เนาะพ่อแพทย์น้อยเนาะ
แม่น
อย่าแล้วเอาส่ำนี้ก็ได้
เออ อย่าละน้อยจังเนาะ
โดย
อืม
คันว่าสิเอาหลายเฮาบ่มีดินบ่มีดอนตอนหญ้า
สิไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะ
แม่นจักสิเอาหยัง
ให้หน้าตากล้า
จักสิเอาหยังให้เขา
โอ
เงินคำดำแก้วก็บ่มี
้ โอ้ย
งัวควายก็บ่มีเป็ดไก่ก็บ่มี
เอาไอ้เกิ่ง สมมุติว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งมาให้เจ้านี่เจ้าสิ เฮ็ดจั่งใดเงินก้อนน่ะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
ก้อนน้อยหรือก้อนใหญ่ล่ะเนาะ
โดย
คันก้อนน้อยๆซำนี้ก็ซื้อขนมเนาะ
แม่น
<laughs> บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย
จักสิบริหารแนวใดเนาะ
โดย
วานนี้บ่บ่มอดเอาเงินมามอบให้บ่
แม่น
เออ
สี่แสนห้าเราให้อันนี้เรามอบ เรามอบให้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โอ้แล้ว
ละ
ต้องหาซื้อไก่บ่
โดย
บาดนี้ เพราะว่าไก่ต้องตลาดเมืองชนเนาะ
แม่นตลาดน่าจะมีเดะ
ไก่อันนั้นก็ไก่เขาใส่อันปิ้งกอกปิ้งไก่เขาใส่น้ำมันน้ำมันเขา
กินกินบ่ได้บ่
กินบ่ได้คือเก่า
ต้องหาซื้อตามบ้านเนาะ
หาซื้อตามบ้านตามเมือง
แถวนี้เด้ซะมีบ่แถวนี้
แถวใด
แถวบ้านนี่แหละ
มาซื้ออยู่แถวนาเขา
โอ้ขายอยู่ดอกหาซื้อเขตเขตนี้เจ้ารู้จักดีเนาะ
ก็แต่ว่าเอ๊ะมันแพง
เออ
ตัวใหญ่ก็ส่ำกลางก็ตัวละแสนคันใหญ่เรียล้อก็แสนห้า
อืมแพงอีหลีไก่ตรงนี้
แพง แพงแท้วะ
พอให้จับมาขายแล้วเด้อ
แตกต่างกันเนาะ อยู่พี้นี่ก็คือว่าบ่ได้อั่น
โดย
เบิ่งเบิ่งเสานะพ่อแพทย์เสาห้าแสน
บ่ได้ว่าเจริญส่ำบ้านเราปานใดเดะแต่ว่าไก่นี่ก็แพง
เบิ่งเสานะเสาห้าแสนไม้บักกะลายนะ
อืม
โบก็ละก็แพงแบก็แพง
อยู่พี่เนาะ
โดยงัวควายก็บ่ได้แพงส่ำบ้านส่ำเมือง
อ้าว
ตัวหนึ่งเท่าไหร่งัวควายประมาณช่ำนะ
ประมาณว่าส่ำนี้ตัวละสองหมื่นปลาย
ห่วย
บ่แพงบ่ส่ำนี้
สองหมื่นห้า
ป๊าดโต
เดี๋ยวคันช่ำนี้ข่อยจูงมาขายอยู่พี่ข่อย ควายข่อย
<laughs> เออ ส่ำนี้เด้ไอ้เกิ่งไก่นี่
ส่ำแม่มันเหรอ
แม่น
หกสิบเจ็ดสิบ
ฮะก็ส่ำนี้แล้วบัดแม่นี่น่ะหกเจ็ดสิบนี่
เป้าเนาะ
อือ
เป็นแม่เป้า
แม่เป้า อยู่บ้านข้อยก็ตัวละหกเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบนี่แหล้วไก่
ร้าน มันไก่ผู้เรียล่อกันเว้าไก่ผู้ก็แพงอีกได้
ไก่ผู้แพงกว่าไก่แม่บ่
แม่น
เออ
เพื่อนเพื่อเอาไปตีกันเนาะ
บ่ได้ว่าตีกัน
ไก่ชน เอามันใหญ่เนาะ
เมื่อวานนี้ถามว่า ถ้าได้ไก่นี่ตัวละแสน
ตัวละแสน
ป๊าดเท่าว่าคือขายแพงเจ้าไปซื้อรถแล้ววะหันได้ซำนี้นั่น
แส เออ แสนห้าได้บ่เจ้าบ่ต่อเลา
<laughs> เราก็ว้าวแล้วแสนปลายแล้วเหรอวะโอ้ยยาแล้วบ่ซื้อแล้วแสนปลายแล้วเอาไก่ตัวอันซื้อไว้อันตัวละสามสิบ สามสิบแต่ว่าอีกซำนี้
น้อยบ่เป็นโลกคนแล้วนะ
อาโกยซำนี้พอลูกคนเลย
บ่าววัดชื่อมาตัวเท่าใดนะใหญ่เติบได้น่ะ
เออ
ชื่อมาแต่เชโนมันถือกว่ากันเนาะ
แม่น
ห้าหก
มื้อนั้นพ่อแพทย์เห็นสาวบุญซื้อไปให้อ้ายสิงห์ หูบักใหญ่แสนเดียวนะ
โอ้แถวแถวบ้านนะมันไก่ถือกว่า
ไก่ถูกกว่า ป๊าดโต
เป็ดนี่ตัวละสองแสน
เป็ดนะ
ตัวละสองแสนห้า
อืม
แพงแพง
ตัวใหญ่แล้วบ่
บ่ได้กินแต่เฮาเป็ดเนาะ
ใหญ่
บ่ได้กินดอก
แบบนี้
แพงอีหลีเนาะ
กลับกลับ
ก็ไม่รอด
เออ อ้าว
ไม่รอดแล้วบ่
ไม่รอดแล้ว
อ้าวป่วยอีกแล้วได้มาจ้ะ
ต้องฉีดยาได้หมา แง่ๆอยู่ให้มันเกิด
อ๋อจะไปเบิ่งดูขอน้องแพท
ป่วยแล้ว
บ่บ่บ่มันพิง
มันนอนเนาะ ธรรมชาติเนาะ
นอนใช่บ่
พิงแดดบ่
เจ้าคือ
โดย
เจ้ามาโจกมันไปนอนนั่นแน่ที่
พิงแดดบ่ อ๋อยังอยู่ซะเนาะ
ตามันยังใสอยู่นะ
อันนั้น
อยู่ที่เอิ้นหาน่ะ
เออ
นั่น
เอ้า
มันจะกินข้าวบ่
เอิ้นหมาเอิ้นแนวนี้บ่
แม่นโอ้สองโตมาเลย
โอ้หลังแซวๆมาพู้ เกลือมันเด้อไอ้เกิ่งเด้อ จ่อยแฮงล่ะ
โดย